สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังอยู่ที่วัดบางจากนนทบุรีนะคะ คลิปที่แล้ว เป็นส่วนหนึ่งของวัดเท่านั้นค่ะ เป็นข้างหลังวัดนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาจะเจอกับรูปปูนปั้นเป็นเรื่องราวนิทานชาดกเรื่องพระเวสสันดร และทศชาติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งยังมีรูปปั้น รูปปูนปั้นพระพิฆเนศปางต่างๆ รวมถึงบริเวณทางเดินยังเหมือนเป็นตลาดนัดเล็กๆ ที่มีร้านค้า ร้านอาหารสตรีทฟู้ดต่างๆ มาวางขายให้ได้เดินช้อปปิ้งกันเบาๆอีกด้วยค่ะ วันนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ยังไม่ยังไม่มีร้านค้ามากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเดินชมไปเรื่อยๆค่ะ ภายในวัดมีศาสนสถานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้ได้สักการะ อีกทั้งที่นี่ยังมีประวัติในเรื่องของการค้นพบอุโมงค์ใต้โบสถ์อีกด้วย ซึ่งทางวัดขุดเจาะฐานอุโบสถ แล้วเจาะไปถูกองค์พระโมคคัลลานะ ทำให้บริเวณใบหน้ากับแขนขวาชำรุด ยังขุดพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณมากมายชาวบ้านแห่มาปิดทององค์พระและลูกนิมิต จึงมีความเชื่อว่าหากมาลอดโบสถ์จะเป็นสิริมงคล เป็นบุญใหญ่แก่ตัวเองและครอบครัวค่ะ วิหารหลวงปู่บุญยังจันทสาโร สำหรับใครที่แวะมาลอดใต้โบสถ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันแล้ว ตามวิหารต่างๆก็มีจุดสำคัญต่างๆให้เราได้สักการะทำบุญกันอีกด้วยค่ะเราเดินมาที่วิหารหลวงปู่บุญยัง จันสถาจันทสาโร ซึ่งเป็นวิหารที่มีรูปหล่อของหลวงปู่บุญยัง และเกจิชื่อดังที่เป็นที่นับถือเลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน ถัดไปภายในวัดยังมีวิหารพระราหูสำหรับให้ผู้ที่มาทำบุญสักการะขอพร โดยมีความเชื่อที่ว่าพระราหูคือหนึ่งในเทพนพเคราะห์ ที่มีพลังและมากด้วยอิทธิฤทธิ์ และในทางโหราศาสตร์ยังถือว่าเป็นดาว บาปเคราะห์ จึงต้องขอขมาเพื่อไม่ให้ดาวพระราหูส่งผลร้ายต่อดวงชะตาของผู้ที่ไปกราบไหว้ และจะได้หมดเคราะห์หมดโศกนั่นเอง ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการมาขอพรไอ้ไข่นั่นเองค่ะ ที่วัดมีรูปหล่อของไอ้ไข่วัดเจดีย์ สำหรับให้ผู้มาทำบุญสักการะขอพรกันอีกด้วย เดินชมร้านค้าต่างๆไปด้วยค่ะ
ขอเชิญนะคะสาธุทุกท่านนะคะที่ได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดบางจากนะเจ้าค่ะ หลวงพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดและหลวงพ่อปู่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ขอเชิญนะเจ้าค่ะ ก็มากราบไหว้ขอพรพ่อปู่ที่หน้าโลงพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดกันนะคะ เชิญได้ค่ะหลวงพ่อเสียงสูงตอนนี้กับตัวเองให้กับตัวของตัวเรานะคะ หรือจะลอดหน้าหลุมนะคะพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดก็ยังดีพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดนะคะอยู่ในปากถ้ำนะคะอ่าเราลอดมาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะกับตัวเราเองก็สาธุได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาลอดเขาบอก เขาบอกวันลอดปู่
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เกิดด้วยนะคะอย่างท่านที่เกิดวันจันทร์กับวันพุธกลางคืนนะคะ ก็ให้ ไหว้พระราหูซึ่งอยู่ทางด้านหน้า ขอเชิญเจ้าค่ะมาถึงอาสมพ่อปู่ฤาษีแล้วก็เชิญด้านบนได้นะเจ้าค่ะ ค่ะให้ท่านที่เกิดวันจันทร์กับวันพุธกลางคืนให้ไหว้พระราหูนะคะซึ่งจะอยู่ทางด้านหน้าข้างๆโบสถ์ท่านที่เกิดวันอังคารให้ไหว้พระนอนนะคะและร่วมสร้างพระนอนนะคะกับทางวัดบางจากนะคะ กองอำนวยการพระนอนก็จะอยู่ตรงกลางนะคะทาง ตลาดน้ำวัดบางจาก เชิญเจ้าค่ะ ใช่ค่ะถ้าเป็นกลางวัน กลางวันให้ไหว้ ช้างเอราวัณสามเศียรอยู่ตรงลานจอดรถที่เราเข้ามาทางด้านหน้านะคะส่วนถ้าเป็นพุธกลางคืนให้ไหว้พระราหูอยู่ด้านข้างๆโบสถ์ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวรับบุหรี่ไปด้วยค่ะบุหรี่จุดให้ปู่ด้วย จุดบุหรี่ให้ปู่ด้วยนะคะจากเชิญค่ะ
เดินทางมาจากไหนครับ
จากดอนเมืองนี่เองค่ะ
เดี๋ยวไหว้ปู่เสร็จแล้วถ้าจะจะให้อาจารย์เจิมมือให้เชิญนะคะ
อาจารย์อาจารย์ไปบ่อยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ มาด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวไหว้เสร็จแล้วจะให้อาจารย์เจิมมือได้นะคะเชิญนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะจุดเทียนนะคะแล้วก็จุดธูปจุดบุหรี่นะคะแล้วก็ว่าคาถาบูชาพ่อปู่นะคะแล้วเราก็ขอพรนะคะขอบารมีจากพ่อปู่ได้นะคะโดยเฉพาะท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะก็เป็นวันครูนะคะก็เข้ามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาสมพ่อปู่ฤาษีร้อยแปดมีแต่สิ่งดีๆนะคะ กราบไหว้ขอพรแล้วจะครอบเศียรเสริมบารมีให้กับตัวเราเองให้กับเทวดาประจำตัวเรานะคะก็สามารถ ครอบเศียรด้วยตัวเองได้เลยนะคะใส่แค่ค่าครูสิบสองบาทในพานปู่นะคะในเศียรที่หนึ่งนะคะพ่อปู่ฤาษีเพชรฉลูกัน เกี่ยวกับหน้าที่
สาธุนะสิวันภุมมามาหาภูนะโมเก้านะพุทธังเปิดธัมมังเปิด สังฆังเเปิดเปิดด้วยญาณบารมีเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ สหัสเนโตเทวินโททิจักขุวิโสทายิอิกาวิติพุทธสังมิโลกวิทู อิติสุตโตอรหังพุทโธปฐวีคงคาภูมิเทวาขมามิหังอิติปิโสปิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุทรยะทรงอากาศพระพุทธรักษาพระธรรมรักษาพระสังฆรักษาพระบิดารักษาพระแม่รักษาพระศิวะรักษาพระนารายณ์รักษาพระพรหมรักษาปุรุษีร้อยแปดรักษาคุ้มครองคุ้มจิตศูนย์ให้โหนติทำสิ่งใดสมความปรารถนาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทรัพย์สินเนื่องนองไม่ขาดสายกินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มีสุขภาพแข็งแรงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจนถึงพระนิพพานสาธุ
ไม่เจอพอดี
เรียบร้อยนะคะ
อ่าเดี๋ยวพิมพ์มาเลย
อุ้ย
ไม่เคยทำในชีวิต ไม่เคย
เพิ่งเคยทำ
หกสิบเก้าหกสิบเก้าปีเพิ่งเพิ่งมี เพิ่งเคยเจอ มาสองมาสองรอบ ไม่เคยไม่เคยนี่เลย
อ๋อครับ ต้องมาครับมา
ที่ว่าคราวหน้าต้องมาครับ
<laughs> มาครับมามาทักทายได้ครับ
จริงๆแล้วไม่เคยไม่เคยคิด
พ่อครูดลจิตดลใจให้มาค่ะ
ใช่
ค่ะ
เพิ่งครั้งนี้แหละ
ค่ะ
อ่าช่วยช่วยถือด้วย
บอกไปได้มาอีกแน่ๆค่ะ
ไม่ช่วยช่วยถือจะให้ถ่ายถ่ายที่ที่พระอาจารย์เขียนให้
ไหนอะ
หันหน้าไปทางโน้นสิคะหันหันกล้องไปทางโน้น
ทำไงอะ
ไม่ใช่สิ หันกล้องไปทางนี้หันกล้องไปหาตัวเองใช่เปล่า เห็นไหม
กดยังเนี่ย
เห็นไหมคะ เห็นมือไหม
กดเป็นไงกดได้อะ
อาจารย์ให้ถ่ายรูปด้วย
แล้วแล้วแล้วทำไง
มาป่ะ เอาไปไปคุณวรัตน์ไปไปยืนอยู่กับพระอาจารย์พระอาจารย์บอกจะถ่าย
ถ่ายละ
มามาก็เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ถ่ายอ่ะมายืนคู่กันเลยมา
รูปด้วย โอเคเอามาเอามา
มาโชว์โชว์มือคู่กันเลยขอมือ
ไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งไปก่อน จะถ่ายไปด้วย เอาเอาเอายืนยืนยืนกับพระอาจารย์ เอามือเอาลงอีกมือลงอีกค่ะนั่นแหละ อ่าฝากถือด้วยค่ะ ถือไว้ถือไว้เฉยๆค่ะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ถือไว้อัดไว้แล้วค่ะ นั่งเนาะ นั่งนั่ง
ยืนก็ได้ยืนก็ได้อาจารย์ตัวสูง
ค่ะ
ยืนก็ได้ครับ
ไม่ได้กอด
ค่ะ
ชัดไหมคะ
ชัดชัดค่ะ ชัดค่ะ
เรียบร้อยเนาะ
โอ้ยระดับเลยเนี่ยถ่ายสองมือเลย
ค่ะ
โชคดีครับโชคดีสำเร็จสมความปรารถนาครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสาธุ
ติดใจเดี๋ยวมาอีก
ครับ
<laughs> บ้านอยู่แค่ดอนเมืองนี่เองค่ะ
อาจารย์โดยมากไปดอนเมืองเนนแอร์เขาเชิญไปไปปลุกเสกวัตถุมงคลให้
นี่แอร์นี่ก็แม่เขาเป็นลูกศิษย์ใช่ไหม
อะไรนะคะ
เนนแอร์
นี่แอร์เนี่ยรู้สึกแม่เขาเป็นแม่ผมนะเป็น ลูกศิษย์ผม
เออ
แต่ท่านเสียนานแล้วล่ะ
ผมจะปลุกเสกวัตถุมงคลให้เนนแอร์บ่อย
นั่นนะครับอืม
เขาท่านเชิญ
ผมเห็นแม่ชอบมากเลยพระเนนแอร์ไม่รู้ไม่รู้เพราะจิตอะไรของท่านเลย
แต่ของของเอ่อของตัวอาจารย์เนี่ยจะเป็นทางสายมหาเทพปู่ฤาษี พระพุทธสายธรรม
มาอยู่นานหรือยังคะ
ก็ไม่ค่อยได้มาอยู่หรอกมานั่งนั่งเล่นวันนี้นั่งเล่นคุยกับสหายธรรมอะไรเงี้ย
อ๋อ คิดคิดว่ามาประจำไม่ได้ประจำเนาะ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ายังไงอาจจะมานั่งประจำ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
มาช่วยช่วยวัด
ผมโชคดีได้เจอ
จะได้พาลูกพาหลานมา
ได้ยินดี
อ๋อ
add เฟซไว้สิครับมีเฟซบุ๊กไหมครับ
อ้าวเอาเอาคุณโอเคนะ
เขาไม่เป็น
อ่า
ท่านบอกท่านชื่ออาจารย์โอม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่ก็เพิ่งมาเจอท่านครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเดินไปไหว้พระพระพุทธรูปองค์ใหญ่กันนะคะ เดินจากข้างหลังไปข้างหน้าค่ะ นี่ค่ะเดินมาด้านหน้าของวัดนะคะ ด้านหน้าของวัดเราจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองปางมารวิชัย ประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ชื่อว่าสมเด็จพระพุทธมงคลชัย หรือหลวงพ่อโต ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรี อีกด้วยค่ะ แล้วก็มีพญานาคสองตนอยู่ที่ด้านหน้าของท่าเรือด้วยนะคะ ไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วก็จะไปลอดพญานาค สองตนนะคะ ลอดพญานาคจากหัวไปหางให้ครบทั้งสองตนนะคะ บางคนก็เห็นบอกว่าพอไปถึงส่วนหางแล้วจะได้เลขเด็ดไปด้วยค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ มาคราวที่แล้วมาบีบแตรแตรสามครั้ง ได้รับโชคไปจริงๆด้วยค่ะ ไม่เชื่อลองถามเจ้าตัวดูนะคะ งวดหนึ่งศูนย์นะคะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยังอยู่ที่วัดบางจากนะคะ สวัสดีค่ะ